ก็วันนี้มีผัก หลายอย่างครับลูกชิ้นแล้วก็ น้ำพริก
พี่หนุ่ม
หนุ่ม แล้วก็ลาบปลาดุก
<coughs> ลาบปลาดุก ครับผมแล้วก็หมูทอด
ลาบปลาดุก ลาบปลาดุก
ครับ
พริกแกงพริกหนุ่ม
อันนี้ธรรมชาติผักธรรมชาติ
มะเขือพวง
ครับ
ก๋วยเตี๋ยว ขอบคุณครับสำหรับก๋วยเตี๋ยว
เซเวอร์
น้าตีแน่นา เยี่ยม
ตั้งแต่คุกยามาผมไม่เคยทำข้าวกินเลยครับ
อืม
เพราะเฮียก็ทำอาหารอร่อยครับ
อืม
ใช่ครับ จะตาม
น้ำพริก
อันนี้
ผัก
ปลาดุก
ลาบปลาดุก
ครับลาบปลาดุกพริกหนุ่ม
ก๋วยเตี๋ยว
หมูทอด
หมูทอด
ลวกมะเขือต้มมะเขือพวง ผักแว่น ของย่าครับอันนี้
เนี่ยตำลึง
ครับอันนี้ก็มะเขือพวงดิบๆมีสุก
มะเขือ มะเขืออะไร
มีสุกมีดิบครับ
มะเขืออะไร
อันนี้ก็เรียกมะเขืออะไรนะ
กรอบๆนะอร่อย
จะ อร่อยครับอร่อย
อร่อยอร่อยกินให้เยอะ
กินเถอะ ครับผม
กินให้หมดเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ด้วยกันนะครับนี่
ใหญ่เกินไปครับ โตเกินไป
กินจับ
คนละลูกพอแล้วเฮียเนาะ
ครับ
เอาละกินฉันกินไปแล้ว
ดูเดี๋ยวผมกินข้าวแล้วนะ
ถูกเยอะสุกเนาะ
จัมโบ้ ใส่จัมโบ้จัมโบ้
น้ำโบ
จัมโบ้ครับจัมโบ้ กินเลย ดังอะไร เรียกไม่ดัง หิวจะน้ำมันร้อนนะ
ไม่ดังก็แยกนะ
เฮียแยกวงเฮียกินก๋วยเตี๋ยววันนี้
พรุ่งนี้ผมตื่นตี 4เด้อตี 4:30เด้อ
เมื่อไหร่
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ตี 4แล้วอ่ะ
ครับ
ไปแน่เหรอ
ไปแน่
เมื่อเช้าว่าไปแน่ก็ยังไม่ไปเลย
ไปไหน
วันนี้ไปครับ
ไปเก็บมะขามหรือไปไหน
เก็บมะขามครับผม ผมมาจิ้มผมเก็บมะขามช่วงนี้ครับ เมื่อเช้าแต่งตัวแล้วตี 4:30ห่อข้าวมาแล้วเสร็จ
กินข้าวสักหน่อยดีกว่า